มาเข้ามามันหาว่าเขาหูว่าท่านนะมันเข้าไปเลยเดี๋ยวมันลงมาเอาปืนใหญ่ซองมัน <laughs> ดีดี หัวใจ หัวใจของผมกำลังสิขาด โชคดีครับ หยุดยกมือขึ้นนะยางมายางมายางวนมาวนมาวนวนวนมา อย่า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 งพวกเขาเลยพวกเขายานแล้วครับยานแล้วยานแล้วครับยานแล้วครับยานอ่ะดีดีดีเอาเธอจัดการเก็บอาวุธอาวุธปืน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 เก็บปืนเออเก็บปืนปืนอาวุธปืนอาวุธปืนอ่าดีดีฮึมบัตตะเนี่ยฮะ จะมาจัดตัวไหนเนี่ยนี่แน่ อย่าอย่าอย่าไอ้นำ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 จับไปได้จับจับเร็วเฮ้ยตอนตอนกูตอนก่อนนะนะไปก่อนนะพับเอ้ยเฮ้ยเอ้ยไปแล้วเฮ้ยเฮือนเฮือนเฮือนเฮ้าไอ้โอ้โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ยเฮ้ยไม่ตีหัวผมมางงหมดเลยโอ้โอ้เตียงโอ้โอ้นอนนอนนอนซะ เออ ไปไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป เขตยึดครองมองนี่ผู้กองผู้นี้บ่ค่อยดีปานใด ไผๆก็ก็หูแล้วก็ได้ส่งข่าวรายงานไปยังกองบัญชาการใหญ่แล้วท่านครับจับเฉลยมาได้คนหนึ่งครับ หืมฮ่า ยังมีคนงามขนาดนี้บ่ ออกไป ออกไปครับ เฮ้ย ยังครับ ออกไปข้างนอกแล้วนะผู้ใดเข้ามาโดยไม่ได้รับคำสั่งห้ามเข้าเด็ดขาดเข้าใจ ครับผม เกียก เฮาอยู่ว่างๆมันมีความสุขกันดีกว่าเนาะ อย่าเด้ออย่าเข้ามาเด้อเข้ามาด่าแม่เด้อเอา อย่าปล่อยนะปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้นะอย่านะอย่ามาเห็นอย่างแบบนี้ เออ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 โอ้ยด่ากู อย่านะอย่าบอกให้ปล่อยได้ยินบ่ปล่อยนะปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้เด้อปล่อยบ่ปล่อยด่าแม่ได้เอา เออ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 อย่างไรเฮ้ย อืม บักท่านี่ ถ้าเรื่องมาเข้าเรื่อง <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เก็บกุญแจไว้เลยครับ แถวต้อนรับเจ้านายมาตรวจงานชายแดน เฮ้ย แย่แล้วเดี๋ยว โอ้ยมาหลายเลยทหารเต็มหมดแล้วนะ โอ้โอ้เอ๊ะนี่นี่นี่ ตรวจความปลอดภัยโอ้ยลงมาแล้ว นี่แหละนี่แหละเออเออ เขาว่าเขตนี่มัน บ่ได้เรื่องเด่นเล่า ต้องตรวจให้ดีๆ อืม อืม อืม